สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME นะครับ อยู่กันที่เมือง แอล เอส ครับด่านทางออกเมืองนะครับ ภารกิจของผมก็คือหาค่าเลี้ยงอาหารไก่ จากผู้ใจบุญทั้งหลายที่ผ่านทางไปผ่านมานะครับ คลิปนี้เราจะไปรีวิวงานเลี้ยงไก่ เขาปรับมาใหม่เป็น สองจุดศูนย์ นะครับผม เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังกันในวันนี้ และคลิปนี้เลย แล้วผมขอ <laughs> ขอแขกผู้มีเกียรติผู้ใจบุญก่อน <laughs> มีใครมีตังค์ให้หน่อยไหมอ่ะ โอ้ ขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะ
ครับผม สาธุ ขอให้เจริญเจริญนะครับ โอ้ ตำรวจให้ตังค์พันหนึ่งสวยงามเลย สาธุ
งานการไม่ทำนะครับ
ขอให้เจริญเจริญนะครับ มีความสุขสุขภาพกายแข็งแรงยิ่งยืนนาน โอ้ ขอให้หล่อขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โอ้ ขอให้มีเมียเด้อ เมียหล่อๆนะ เมียหล่อๆ
ต้องสวยๆดิพี่
ขอให้เขาหลงรัก โอ้ ขอบคุณมากครับ โอ้ ผู้ใจบุญครับ ผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับ ขอเชิญร่วมทำบุญนะครับผม มาร่วมทำบุญสังฆทานได้นะครับ
ฮะเขาทำบุญตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับผมทำบุญครับ โอ้ ขอให้รวย ขอให้รวยครับ
หัวซุนศักดิ์สิทธิ์ยังว่าหมอนี่
สาธุ
ช่าง
ว่าไงครับ
แต่ว่าหนูไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรครับ ให้กำลังใจก็พอครับ
โอเคค่ะ
จักรยานไผครับนี่
จักรยานผมครับ
ยืมไปได้บ่ครับนี่
จะเอาไปทำงานครับ ไม่ได้ครับ
โอ้บ่
โอ้ จังหวะนี้ผมเก็บแล้วหนีเลยดีกว่า ได้ตังค์มาตั้งครึ่งหมื่น ไปแล้วจ้า <laughs> มาครับตามมาครับเข้าสู่งานหลักของเราก็เปิด จี พี เอส เลือกงานถูกกฎหมายนะครับ กดงานถูกกฎหมายเสร็จเนี่ยเลือกหาคำว่า เลี้ยงแม่ไก่ก็คืองานเลี้ยงอ้าว โอ้โห <laughs> ปลิวว่อนอ่ะเราเลือกจุดหมายของเราได้แล้วไปกัน
แปลง
สวัสดีครับช่างซี
แปลง
สวัสดีครับชาวบ้าน
แปลงร่างดูแล้วแปลง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แปลงแปลงอุ้ย
จะไปเลี้ยงไก่ครับ
แปลงร่างให้ดูเลย
จะไปเลี้ยงไก่ครับ
โอเคครับไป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 
ครับผม
ปั่นปั่นไปด้วยกันไหมครับจะไปอยู่เหมือนกัน
ไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับ
สวัสดีครับคุณ
ให้ไปส่งบ่ครับ
อ๋อ ปั่นครับ ชอบปั่นครับ
โอเคครับให้ปั่นเลยครับ
อย่าแซงครับอย่าแซงครับไม่ได้แซงครับอย่าแซงครับ
แซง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 
รถผ่าน แซงแล้วแซงแล้ว
เฮ้ยบางครับบางครับเฮ้ยแซงทำไมอ่ะ
แซง
ชนชนชนครับชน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 
ว้ายชนอะไรไม่โดนว้าย
เออ
เฮ้ย
บ้
ขออนุญาตแซงค่ะขออนุญาตแซง
เฮ้ยเฮ้ยแซงได้ไงอ่ะเฮ้ย
โอ้ยช่างช่างที่ที่ยอมยอมยอมช่าง
เฮ้ยยอมได้ไง
เฮ้ย ยอมยอมมาพี่ วันเราว่าวันนี้เรามาอยู่กับ
ยอมไม่ได้นะยอมไม่ได้นะ
รายการจักรยาน เรามาอยู่กับรายการปั่นจักรยานตอนนี้ เราไปจะ
อะไรอะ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  ถึงก่อนนะถึงก่อนนะ
เฮ้ยแซงแซงแซง
ถึงก่อนนะ เออถึงก่อนนะ
ไปด้วยครับไปด้วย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 
อ่ะแล้วก็แข่งขันจนมาถึงงานเลี้ยงไก่ครับงานเลี้ยงไก่เนี่ยเลเวลที่ทำได้ก็คือเลเวลสิบห้าบวกนะครับย้ำและจำเอาไว้เลยว่าสิบห้าบวกมาสมัครงานตรงนี้เลยครับคุณเอ็นสมัครงาน แล้วเราก็ซื้อหัวอาหารไก่ กับ ซื้อแม่ไก่นะครับ ซื้อเลย สามร้อยแม่ไก่หัวอาหารฟรีครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นรถไม่ใช่เดินลงรถไปไปหน้าไอ้เล้าไก่ มันจะมีจุดให้ปล่อยไก่อยู่นะ วางไปเลยกด เอ็น วางครับ ปล่อยแม่ไก่แต่ทีนี้ จึ๊บ กด เอ็น ปั๊บ จะเห็นไหมครับว่าไก่มันจะเป็น สองจุดศูนย์ นะครับรูปแบบใหม่เอออันนี้ก็น่ารักไก่แม่งตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมน่ารักดีนะ <laughs> เออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าบ้านนี้อย่าลืมกลับบ้านนะ เฮ้ย เซิร์ฟดับกูว่าเซิร์ฟดับ <laughs> เออดี <laughs> เออดีเฮ้อ เมื่อกี้เซิร์ฟรีไปทีหนึ่งครับ <laughs> ผมก็ต้องกลับมาวางแม่ไก่มาอีก <laughs> โอ้เซ็งเลยอ่าเราวางแม่ไก่เสร็จแล้วก็ตามหาไก่ของเราครับ หลังจากนั้นก็รอประมาณสักครู่หนึ่งจนกว่าไก่จะหิวอาหารเนาะแต่แม่งหายากมากไก่ อู้หาหาตรงไหนวะเนี่ยยังไม่เจอเลยเว้ย อ๋อ ไหนว่าไก่อ๋อนี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวรอมันหิวอาหารครับ
คุ้นคุ้น
ฮะฮะ
แกครับ
เมื่อกี้สาวน้อยทำอะไรไม่รู้ <laughs> เอาไก่หิวอาหารแล้วครับผมให้อาหารไก่ก่อน เรียบร้อยแล้วเราก็รอไก่ฟักไข่ครับ
หมายถึงผู้บ่าวที่มาด้วยกันเนี่ย
เอาเราก็ปั่นจักรยานมาด้วยกันนะ
ชนะได้อะไรบ้างอ่ะ
ฮะ
มาที่มาคนแรก
ไม่ถึงคนแรก ถึงคนแรกเหรอ
แต่หนูถึงข้อก่อนนะ
อ๋อก็ก็ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วอ่ะ
ได้อะไรอะ
เอาก็ ซื้อเต็มปอดเลยเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> เอา
มีแต่ขี้ไก่อะครู มาช่าง
เอาแล้วมันซื้อทำไมล่ะ
มันมีแต่มิ้นท์อะ อยากแบบแบบว่าอยากได้กลิ่นของช่างซิกไงก็เลยต้องสูด แต่ขี้ไก่อะ
อ๋อ โอ้ตอนนี้ไก่ก็ออกไข่แล้วครับกด เอ็น เพื่อเก็บไข่ไก่ครับ กดเลย ปึ๊บอ่า หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่หน้าเล้าไก่ ไปเลยครับมันจะมีจุดรับไข่ไก่อยู่ กดตรงนี้เลยครับส่งเลย แล้วเราจะได้รับตังค์พร้อมไข่ไก่ด้วยนะส่วนไข่ไก่มันจะอยู่ในกระเป๋าทำงานครับ เออกระเป๋าทำงานถูกกฎหมายอ๋อนี่ไง นี่ไงไหนว่าเจ็ดฟองไหมอ๋อเจ็ดฟองไข่ไก่ อ่าผมมีเคล็ดลับในการทำข้าวไข่เจียวจากไข่ไก่ด้วย เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าครับมันช่วยเพิ่มโภชนาการทางด้านอาหารได้เยอะมากไปดูกันว่าทำไงนะก่อนที่เราจะไปทำข้าวไข่เจียวนะครับเราต้องมา ฟาร์มกระสอบข้าวสาร เปิด จี พี เอส เลือกงานถูกกฎหมายนะครับลงสีข้าวอ่า มาตรงนี้เลยแล้วก็เดินเข้ามาในห้องครับ มันจะมีห้องนั้นเดินเข้ามาเลย ให้เราสมัครงานก่อนเป็นอันดับแรก ข้าวเนี่ยเราใช้หนึ่งกระสอบนะครับ ถ้าอยากได้เยอะได้มากก็ฟาร์มไปเยอะๆหรือว่าเราจะหารับซื้อจากผู้เล่นที่เขาฟาร์มไอ้ตรงนี้ก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินไปที่ กองกระสอบข้าวครับ อ่าตรงนี้เดินเข้าไปเลยมันจะมีจุดแดงแต่ว่าบั๊กอะไรไม่รู้จุดหาย แต่ว่ามันรับได้อยู่แล้วก็เดินขึ้นไปบนเครื่องครับ มันจะมีเครื่องอยู่เอ่อด้านบนเป็นเครื่องสีข้าวขนาดใหญ่ครับ มีคนอยู่มากมายเยอะแยะเลยแถวนี้เป็นงานที่คนฟาร์มถือว่าก็ พอสมควรอยู่หลังจากนั้นเนี่ยข้าวมันก็จะลงไปด้านล่างตอนนี้เราสามารถขยับตัวได้นะครับถ้าเล่นในมือถือส่วน พี ซี นี่ไม่แน่ใจมือถือจะสามารถเดินได้ผมก็เดินไปข้างๆจนกว่าจะถึงบันไดเลย เพื่อเวลามันจะได้ไม่เสียเวลา นี่ถึงข้างล่างแล้ว แล้วก็เดินไปเอาข้าว แค่นี้ก็ได้แล้วครับอ่า เราเปิดกระเป๋าดูได้นะครับว่ามีข้าวเข้าตัวหรือเปล่าก็มีข้าวอยู่ในตัวผมอยู่นะนี่กระสอบข้าวสาร
ตอนเย็นลูกกินข้าวกับหยัง
กินข้าวก็ปลาด้าครับปลาร้า เราเจ้าเรากินหยัง ยำแรง
น้ำพริกปลาทูครับ
เฮ้ยของอร่อยของแซ่บนะเฮ้ย เอากด จี พี เอส ครับเลือกสถานที่ต่างๆครับเราจะไปครัวกลางเพื่อทำข้าวไข่เจียวกันไปเลย
ไหนว่าคนแก่ต้องขับดิ
คนแก่ขับรถนะครับระวังอุบัติเหตุนะครับ
นี่เปิด
โอเคครับ
ครับลุง สวัสดีครับ
เดินทางมาถึงครัวกลางแล้วครับ ให้เราลงรถนะ ก่อนอื่นซื้อใบอนุญาตครัวกลางก่อนหนึ่งแสน ผมมีแล้ว ผมก็จะเข้าไปเลยนะ ผมประกอบอาหารเลยครับ ข้าวไข่เจียวหมวดหมู่อาหารครับ เลือกข้าวไข่เจียวนะ สูตรฟรี มันจะใช้ไข่ไก่สองฟองแล้วก็กระสอบข้าวหนึ่งกระสอบในการปรุงอาหารนะจ๊ะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รับประทานได้เลย ว้าวข้าวไข่เจียวน่าทางท่าทางน่าอร่อยนะ แดกแม่งเลยอุ้ยอิ่ม
อ้ายอ้ายอ้ายเจ้าคือขับรถเท่แท้
เออมาดิครับ
ว่าลุงควักดาบแล้ว
ผมจะบอกอะไรครับ ผมจะบอกอะไรครับ
พอรอบแล้วลุงควักดาบแล้วพวกมึงไปแกล้งลุงอ่ะ <laughs>
<laughs> โดนขโมยรถ
ไอ้โง่ยิบหาย เจอเหลี่ยมเฉย
<laughs>
ลุยเลยลุงลุยเลย
แก่โดดก่อนเลยก็ได้
สติกเกอร์ SIT THE GAME สำหรับสมาชิก ฝากด้วยนะครับ น่ารักน่ารักเลยนะ <laughs>